Hello everybody สำบายดีพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุกคนจ้า Hello ตาก้าโห <laughs> จะกินต้องพอพอละ <laughs> 今日嚟食木瓜沙律 มาเด้อจ้า Today I gonna have spicy papaya salad with the stick rice. 今日食木瓜沙律同埋糯米飯。今日想食呢啲嘢啊！唉，天氣有時好有時壞啊，都唔知食乜嘢好啊！個人都啊，個人冇乜氣力啊！今日冇乜氣力啊！今日咁啊，整下木瓜沙律食啦，咁啊醒神啲啦吓。啊，today today I feel not not happy <laughs> that I want to eat uh, spicy food and make me uh, more happy and more power. <laughs> Come on, come to join with me. Spicy papaya salad. มาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ามากินด้วยกันจ้า เผ็ดเผ็ดฉันตำเผ็ดใส่พริกกะเหรี่ยง อืม好辣โอ้ย好辣好辣 Now now I feel better. <laughs> อืม Now I feel happy. ไปเอาน้ำชาก่อน I go to bring some tea. อ่ะไปเอาน้ำชาก่อน กินน้ำชา Very spicy, everyone. Put uh, many many chili.
今日好啲啊，冇落，唉，又冇落雨啊！今朝唔記得咗。而家天陰陰，想落雨啊又係。เดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวก็ไม่มีแดด วันนี้พายุผ่านไปแล้ว เดี๋ยวดูท่าทางมันฝนมันจะตกเนี่ย โอ้ยเผ็ด Spicy ไปเอาพัดลมก่อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน 出晒汗你攞風扇先。No air condition. Very hot. Ah, spicy. 而家我個人咧唔係幾食得辣㗎，而家唔係幾食得辣，少食辣咗。年紀大開始食唔到啊，辣酸辣嘢，身體變啊。ร่างกายมันเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ชักจะกินเผ็ดกินเปรี้ยวไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนพริกห้าสิบเม็ดโอ้ยยังไม่กินก็สามสิบเม็ดเดี๋ยวนี้กินไม่ไหวแล้ว กินนิดเดียวก็เผ็ดแล้วในเนี้ยเนี่ยพริกสามสิบเม็ดนะเนี่ยตำเนี่ยพริกกะเหรี่ยงอีกต่างหากเผ็ด กินไปก็กินน้ำไปเนาะ 好辣啊，勁辣啊！今日辣椒三十粒，辣死我啦！今日可以食辣，聽日後日、大後日唔食得辣，因為咧少食多餐，食少咗。 <coughs> 唉，就嚟飛啦！我去旅行啊！我去台台灣旅行。โอ้ยเผ็ด spicy spicy 唉，唉，唞下先，好辣。淨係今日可以食辣啊，過多兩日就唔食得辣噶啦，要戒口，因為要搭飛機，驚個肚啊腸胃唔舒服啊，驚腸胃唔舒服，驚肚痛肚屙。喺屋企可以食辣嘅，你出去去玩唔可以食辣嘅。去玩咧，去旅行都要小心啲食嘢啊！大家生冷嘢嗰啲唔好食啦，生嗰啲唔好食啊，辣酸辣嗰啲唔食得嘅。เวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยพยายามอย่ากินเผ็ดกินเปรี้ยว ไอ้ของดิบๆสุกๆก็อย่ากิน กลัวท้องไส้มันไม่สบาย เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยท้องไส้ไม่สบายก็จะไม่เที่ยวไม่สนุกใช่ไหมล่ะ กินอะไรก็คอยระวังฉันนะต้องมาลดงดอาหาร กินเผ็ดกินเปรี้ยววันนี้กินได้นะวันพรุ่งนี้ปะรืนนี้ กินไม่ได้แล้ว เพราะฉันต้องเตรียมตัวบินแล้ว ฉันต้องรักษาสุขภาพเพราะฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าเดี๋ยวจะท้องไส้ไม่สบาย พยายามเวลาไปเที่ยวก็อย่าไปกินดิบๆสุกๆ อืม กินแค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามกบน้อยฮ่องกงเด้อจ้า วันนี้ก็มาแนวสไตล์คนแก่ <laughs> ขี้เกียจแต่งหน้าพี่น้องแต่งหน้าแบบนี้มันง่ายดี แต่เวลาลบเนี่ยลบยากนะ 咁樣出嚟就唔使化咁多妝啦，唔使借啊扮靚啦，扮啲醜樣啲啊，扮啲阿婆。化妝比較易啲，同埋落妝咧比較難啲嘅。 <laughs> 好啦，大家喜歡就得噶啦啊，好啦，啊มาแล้วจ้ะสำหรับใครวันนี้วันเกิดนะ สุขสันต์วันเกิดจ้า Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนา ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้กำไรเยอะๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความปรารถนาและการชีวิตขอให้มีแต่ความสุขจ้า เลลาเลลาเลลา เลลาทำไมเลสร้างยัดแล้วทำไมและ ทำไมเลสร้างยัดโตหูละปิ้งก่อสร้างยัดโตหูละกำยัดอ่ะโหละจะจุกเลสร้างยัดไฟหล่อละสั้นไทยกินห้องนะ ตกชื่อกับผังเยาจะว่าเจ้าเจ้าเจ้าแอ พอหยิบจนโปล่าจกสร้างยีเจ้าสร้างยีแห้งลงล่าจานตายชิ้นล่าจานโตตีล่าโจเยก็ว่าและตากงก็ว่าและคันคันเล็กๆอ่าวันที่ชิ้นนะอ่าฝ่ายที่ก้ายันกงนะอ่าจานโตที่ชิ้นนะจีกันยิวห้อยซ้ำๆมาตายก้าเอาล่ะล้ำล้ำปีเหยิงตะโกเหยิงอ่ะ 個個都身體健康ทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อจ้า โอเคไปแล้วจ้ะ จอยกินบายบาย